ตะกี้เราพูดถึงว่าเนาะ
ปัญจ
สิบดวงนะทวิปัญจวิญญาณจิตสิบคือจิตสิบดวงนี้นะมีหน้าที่
อ่า
ต่างกันนะคะ จักขุวิญญาณจิตสองทำหน้าที่ทัศนกิจทัศนะแปลว่าเห็น
เห็น
โสตวิญญาณจิตสองทำหน้าที่สวนะแปลว่าได้ยิน
ยิน
ใช่ไหม คานะวิญญาณจิตสองทำหน้าที่คายนะแปลว่ารู้กลิ่นนะ
รู้ รู้ อายนะรู้กิน
ชิวหาวิญญาณจิตสองทำหน้าที่สาย
สาย
นะใช่ไหมสายนะแปลว่า
สาย
กิน
รู้รส
รส
รู้รสนะ
นะ
กายวิญญาณจิตสองทำหน้าที่ผุสนะ
นะ
กิน
ผุสนะแปลว่ารับสัมผัสนะคะสัมผัสนะ
ครับ
ทีนี้จะสัมผัสอะไร สัมผัสถูกต้องกับอะไร ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าอารมณ์มีทั้งหมดหกใช่ไหมคะ รูปาสัทธาคันธารสาโพธพาธรรมา รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์
อารมณ์
รสารมณ์
อารมณ์
โพธพารมณ์ธรรมารมณ์นี่นะอยู่ข้างหน้านี่
โอตภารมณ์
อ่า
นะ รูปารมณ์ก็คือสีต่างๆจักขุวิญญาณจิตสองทำหน้าที่รู้รูปารมณ์ก็คือรู้สีต่างๆนะทำหน้าที่นะ
ทำ
รู้สีต่างๆหน้าที่ของเขาที่ทางธรรมเรียกว่าทัศนะใช่ไหม
รู้อารมณ์ ครับ
อ่าทัศนะนะ
ครับ
จักขุวิญญาณจิตสองทำหน้าที่รู้รูปารมณ์ที่เรียกว่ารู้สีต่างๆนะ
สีต่าง
คือทำหน้าที่ทัศนะนะ
ครับ
โสตวิญญาณจิตสองทำหน้าที่รู้สัทธารมณ์รู้เสียงต่างๆเรียกว่าสวนะ
ๆต่างๆเรียก ภาวนา
ใช่ไหมสวนะ
คัน
คานะวิญญาณจิตสอง คานะวิญญาณจิตสอง ทำหน้าที่รู้กลิ่นกลิ่นต่างๆนะ นะคันธารมณ์นะรู้คันธารมณ์คือรู้กลิ่นต่างๆคือทำหน้าที่คายนะ
อายนะ
นะ ชิวหาวิญญาณจิตสองชิวหาวิญญาณจิตสองจิตสองดวงนะ
ครับ
ชิวหาวิญญาณจิตสองนะ
ครับ
ทำหน้าที่รู้รสารมณ์
รัก
อารมณ์
ก็คือรู้
รสต่าง
รสต่างๆนะทำหน้าที่หน้าที่ของเขาที่เป็นภาษาธรรมะก็คือสายนะใช่ไหมสายนะ
สายนะ
นะกายวิญญาณจิตสอง
โอด
นะทำหน้าที่รู้นะรู้ถูกต้องสัมผัสนะสัมผัสอะไรโผฏฐพารมณ์โผฏฐพารมณ์ก็คือสัมผัสในเย็น
เย็น
ร้อนอ่อน
อ่อนแข็ง
แข็ง
ตึง
หย่อนตึง
หย่อนตึง
นะ หน้าที่ของเขาที่ชื่อว่าอะไรนะผุ
อุสานะ
สนะ นะคะเข้าใจนะคะผุสนะ
อุสนะ
สุดนะ
เนาะเป็นคู่ๆนะคะ อ่า แล้วในส่วนของ เนี่ยทวิสิบได้แล้วนะคะ
ครับ
ทวิสิบ ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบจิตสิบดวงทำหน้าที่ห้าอย่าง
ครับ
ทำหน้าที่เห็น ได้ยินได้กลิ่นรู้รส รู้ถูกต้องสัมผัส
ต้องใช่
เนาะ
ครับ
อ๋อเน้นตัวนี้เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับเรื่องของวิถีจิตเข้ามานะคะ สัมปติชนะจิตสอง สัมปติชนะจิตสองอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
สัมปติชนะจิตสองเขียนมานี่เป็นสัมใช่ไหม
สาม
ทำหน้าที่สัมปติชนะกิจ
สอง
อย่าลืมนะจิตกับกิจ นะคะ จิตรู้อารมณ์ทำหน้าที่รับอารมณ์ รู้แบบรับอารมณ์ สัมปติชนะแปลว่ารับ รับปัญจารมณ์หรือรับอารมณ์ นะคะ รับอารมณ์อะไรแล้วแต่ เนี่ยนี่คืออารมณ์นะคะ อารมณ์หกนี่นะ รับอะไรก็แล้วแต่ เกี่ยวกับวิถีจิตเดี๋ยวต้องไปรับในดูในวิถีจิตนะ ต่อไป สันตีรณจิตสามดูให้ดีนะสันตีรณจิตสามที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็นอุเบกขาสันตีรณจิตสองดวงใช่ไหมคะ อุสันสอง นี่นะ อุสันสองอุเบกขาสันตีรณจิตสองทำหน้าที่เท่ากันห้าอย่าง ปฏิสนธิ ภวังค์จุติตถาสันติ
ติ สันตินะ
เห็นไหมคะทำหน้าที่เหมือนกันนะปฏิสนธิ ภวังค์จุติ
ว่างจุติ ตา
ตถา สันติ
ติ
ทำหน้าที่ห้าอย่างนะคะ อุสันสอง ทำหน้าที่ห้าอย่างเท่ากัน จำให้ดีนะคะ อุสันสองทำหน้าที่ห้าอย่างเท่ากันก็คือ ขณะใดทำหน้าที่ปฏิสนธินะ ขณะใดทำหน้าที่ภวังค์แล้วแต่นะคะ ทำหน้าที่จุติอย่างเงี้ยนะทำหน้าที่อันนี้ปฏิสนธิสืบต่อนะ ภวังค์รักษาภพ แสดงจิตสองดวงนี้ทำหน้าที่สืบต่อก็ด้วยนะคะ ทำหน้าที่รักษาภพด้วยนะคะ
รักษาภพ
ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายจากภพด้วยนะคะ
เคลื่อนย้ายจากภพจุติ
ทำหน้าที่เสพอารมณ์รับอารมณ์ต่อจากชวนะก็ได้นะตถานะ
ตถา
รับอารมณ์ต่อจากชวนะก็ได้นะ
ตถา
แล้วแต่ว่า
จุ
เขาจะไปทำงานตอนไหน ทำหน้าที่ไต่สวนอารมณ์ก็ได้
ไต่สวนอารมณ์ ขันติ
เข้าใจนะคะจำให้ดีอุสันสองเนี่ยเดี๋ยวจะมีบทบาทในวิถีจิตมาก นะอุสันสองเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะมีบทบาทในวิถีจิต เพราะนั้นอุสันสองอุเบกขาสันติรณจิตสองทำหน้าที่เท่ากันห้าอย่างคือปฏิสนธิ
จุติ
ภวังค์
วัง
จุติตถาสันติ
จุติตถา ขันติ
นะคะ โสมสันหนึ่งโสมนัสสันติรณจิตหนึ่ง ทำหน้าที่ตถากับสันติ
สันติ
เขาทำสองอย่างนะ โสมนัสทำหน้าที่สองอย่างดวงเดียวทำหน้าที่สองอย่าง อันนี้ดวงเดียวทำหน้าที่ห้าอย่าง ดวงเดียวทำหน้าที่ห้าอย่างนะคะ นี่ก็ดวงเดียวเหมือนกันแต่ทำหน้าที่สองอย่าง
ทำหน้าที่สองอย่าง
เข้าใจนะฮะจิตเหล่านี้มีหน้าที่หมดเลยแต่ใครจะทำหน้าที่มากหน้าที่น้อย ก็ต้องเข้าไปดูในวิถีจิตว่าเขาทำไมทำหน้าที่เยอะจังน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ทำหน้าที่ได้รับหน้าที่เยอะจัง <laughs> อย่างเงี้ยนะเออ ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง หนึ่งดวงนี้ทำหน้าที่อย่างเดียวคืออาวัชนะอาวัชนะแปลว่าพิจารณาอารมณ์ที่มาปรากฏใหม่
อารมณ์ใหม่
พิจารณาอารมณ์ที่มาปรากฏใหม่ จำชื่อจิตให้ดีตัวเนี้ยจะจำสับสนกันบ่อย ปัญจทวาราวัชนะจิตดวงเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ทำหน้าที่อย่างเดียวคืออาวัชนะ
อาวัช
จำไว้ให้ดีนะฮะ ตัวออานะออ่างสระอาเนี่ยนะอ่า
อาวัช
อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้สัญลักษณ์เป็นปอปลา
อาวัชนะ
ปัญจานะ ปัญจทวาราวัชนะเนี่ยเดี๋ยวจะใช้สัญลักษณ์ เป็นปอปลา นี่นะปัญจทวาราวัชนะนะมีดวงเดียวนะ มีดวงเดียวนะฮะ นะ มโน ทวารามโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง มโนทวาราวัชนะจิตจิตหนึ่งดวง ทำหน้าที่สองอย่าง ทำหน้าที่อาวัชนะกับโวทัพนะ
เลิศจบแล้ว
ดูนะดูให้ดีนะฮะ
พิจารณากับตัดสิน
พิจารณากับตัดสินในขณะที่ พิจารณานั้นไปพิจารณาในมโนทวาร ในขณะที่ตัดสินโวทัพนะโวทัพนะ โวตัวนี้นะ โวหรือวุเนี่ยนะ ในขณะที่ตัดสินอารมณ์ ไปตัดสินในปัญจทวาร เพราะฉะนั้น อานี่ไปพิจารณาในมโนทวารก็คือ ทางใจ
ใช่ใช่
พิจารณาวิถีทางใจ
ครับ
อันนี้โว
โว
หรือวุ
เวอร์
โวด
เวอร์
นะโวหรือวุเนี่ยนะโวดเนี่ยนะ
ครับ
ตัดสิน
ตัดสินอารมณ์
ตัดสินอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย
หูจมูกลิ้นกาย
ครับ
นะทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายอันเนี้ยใช้โวหรือวุ นะคะเออเนาะ ต่อไปนะคะ หสิตุปาทะจิตหนึ่ง ดูหสิไม่มีอะไรเขียนในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
หสิไม่เขียนเพราะว่าหสิเป็นชวนะ
ชวนะ
จิตที่เป็นชวนะเนี่ยจะไม่เขียนอะไรเขาไว้ให้รู้ว่าอ๋อเขาเป็นชวนะ นะคะ หสิตุปเนี่ยทำหน้าที่เสพอารมณ์ เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเห็น รูปารมณ์รูปารมณ์นั้นว่าโดยบัญญัติคือเปรตอย่างเงี้ยนะพระพุทธเจ้าเห็นเปรต ทรงแย้ม นะหสิตุ
รูปา
นะ
ติ
หสิตุปนี่มันเป็นจิตของพระอรหันต์ แต่หสิเนี่ยมีหลายอย่าง นะวันนี้ไม่ได้เอาเดี๋ยวไว้หาข้อมูลที่หามาแล้วนะคะแต่ไม่ได้เอามาให้ หสิตุปเนี่ยหสิเนี่ยหสิ ก็คือแย้ม ยิ้มแย้มเป็นของพระอรหันต์ ก็มีเป็นของ พระอริยบุคคลอื่นก็มีแต่ว่าใช้ชื่อต่างกัน นะคะ
ใช้ใช้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่หาสีอมีทุกมีเหมือนกัน นะดังนั้นในขณะตอนนี้นี่พูดถึงถ้ายกตัวอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รูปารมณ์นี้สมมุตินะคะเสพใช่ไหม หาสีแปลว่าเสพใช่ไหมหาสีทำหน้าที่เสพอารมณ์นะคะ นี่นะดวงนี้นะ
สวนะ
ทำหน้าที่เสพอารมณ์นะคะ เขาพระพุทธเจ้าทรงเห็นเปรต เปรตเป็นรูปารมณ์ใช่ไหมคะว่าโดยว่าโดย เปรตคือบัญญัติใช่ไหม
อ่าบัญญัติ
บัญญัติออกมาว่าเป็นเปรตแต่ว่าเปรตนั้นว่าโดยสภาพธรรมเป็นรูปารมณ์ เป็นสีต่างๆพระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงแย้มออกมานะแย้มออกมาเพราะว่ามีเปรตเป็นอารมณ์ เสพ เสพอารมณ์เรียบร้อยแล้วเสพรูปารมณ์ ทรงแย้มออกมา ด้วยอำนาจที่พระองค์รู้คุณภายใน ครั้งแรกเห็นเนี่ยเห็นด้วย อุเบกขาก่อน การเห็น การเห็นเวทนาเป็นอุเบกขานะคะ การเห็นเวทนาเป็นอุเบกขา แต่พอทรงแย้มออกมาเป็นโสมนัสใช่ไหม
โสมนัส
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเห็นเห็นรูปารมณ์ยังเป็นอุเบกขาอยู่ หลังจากเห็นแล้วเนี่ยทรงพิจารณาถึงคุณภายในของพระองค์ว่าจะไม่ได้ เกิดเป็นแบบนี้อีกแล้ว เลยท่านเห็นคุณภายในของพระองค์เลยแย้มออกมา อันนี้เป็นหสิตุ ขึ้นมามีการเสพอารมณ์แล้วก็แย้ม ท่านพิจารณาเหมือนเราพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งในส่วนของ บุญกุศล แล้วเรารู้สึกปลื้มว่ากันนะ ยิ้มออกมาคนเดียวได้นะ <laughs> อย่างเงี้ยนะ เอออันนี้หสิอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ต่อไปมหากุศล นะมหากุศล มหาวิบากมหากริยา มหามหามหาสามมหานะ
ตามมาหา
สามมหา มหากุศลทำหน้าที่เสพอารมณ์ ทำหน้าที่ชวนะนะเสพอารมณ์
อืมจำนะ
มหาวิบากมหาวิบากจิตแปดทำหน้าที่สี่อย่าง
อืม
คือปฏิสนธิภวังค์จุติตถาสี่อย่างนะฮะ
ภวังจุติ ตถามนะ
ทำหน้าที่ สืบต่อภพใหม่ใช่ไหม
ติดต่อผมใหม่
รักษาภพ
ครบ
เคลื่อนย้ายจากภพ
จากครบครับ
แล้วก็รับอารมณ์ต่อจากชวนะ
อารมณ์ต่อจากชวนะ
ใช่ไหมคะ มหาวิบากทำหน้าที่สี่อย่าง มหากริยาทำหน้าที่อย่างเดียวเหมือนกันคือชวนะ
ใช่ไหม
จำให้ดีนะคะ
เจ็ดวันลง
เดี๋ยวจะต้องต้องไปดูที่กามชะอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อับชะอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่
เออ กามชะอับชะ นะจะได้รู้กันแล้วค่ะเนี้ยกามชะอับชะมีอะไรมั่งนะ
จำได้จำได้ ท่องแต่คำแปลยาก ก็คุ้นๆเนาะ คำแปล
ต่อไปนะรูปวิบากรูปกุศลห้ารูปวิบากห้ารูปกิริยาห้า
เจ็ดห้า
รูปาวจระกุศลจิตห้ารูปาวจระวิปากจิตห้ารูปาวจระกิริยาจิตห้า
ห้า ห้าสิบห้า
ดูกุกับกิ กุกิ
ครับ
นะ
โก
กุนี่นะกุห้านี้ กิห้านี้นะฮะ
ครับ
ทำหน้าที่ชะ
ชวนะ
อ่าชวนะนะเสพอารมณ์นะฮะ
เสพอารมณ์
นะการทำฌานนะเสพอารมณ์นะ เดี๋ยวจะเสพแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะต้องไปเรื่องของอารมณ์นั่น อันนี้มาเอ่อรูปวิบากใช่ไหมรูปวิบากห้าทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่
ปฏิสนธิภวัง
รักษาภพ
ภวังแล้วก็จุติเคลื่อนย้ายภพ
เคลื่อนย้ายจากภพ นะทำหน้าที่สามอย่างนะฮะ สังเกตให้ดี
สืบต่อภพใหม่
เป็นวิบากเนี่ยนะจิตที่เป็นวิบากนี่ทำหน้าที่ปะพะจุนะ
เคลื่อนย้าย
ปะพะ
จากภพเก่า
นะปะพะจุนะตั้งแต่วิบากนี่แล้วเห็นไหมนี่พวกนี้เป็นวิบากใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเป็นผลใช่ไหมข้างบนเป็นผลของอกุศลใช่ไหม
จะ
เออ
อันนี้เป็นผลของกุศล
ครับ
เป็นวิบากนะ อุสันสองเป็นวิบากนะคะ โสมสันหนึ่งเป็นวิบากนะคะ วิบากจิตนะ แล้วก็มาวิมวิแปดเป็นวิบากนะ รูปวิห้าเป็นวิบากนะคะ มีปอปลาหมดเลยอะ ดูให้ดีนะมีปอปลา นี่นะ
ปะ
ปอสำเภา มีจุนะ
จุ
มีตะด้วยนะ
ตะด้วย
จะ
ข้างล่างนี่มีตะนะฮะ เพราะว่าขึ้นเป็นพรหมแล้วตถาไม่มีแล้วนะ
อ๋อ
เป็นพรหมแล้วตถาไม่มีแล้ว ตถามีแต่ในกามภูมิกามจิต ดูกามจิตมาถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะตั้งแต่อกุศลลงมาถึงมหากริยานะ เป็นกามจิต กามจิต ลงมานี่เป็นฌานจิต ถ้าเป็นฌานปั๊บเนี่ย ถ้าบุคคลนั้นเนี่ยฌานไม่เสื่อมขึ้นไปเกิดในปฐมฌานภูมิอย่างเงี้ยนะ ขึ้นไปเกิดก็มีจิตเหล่านี้ เป็นจิตประจำตัวประจำภพนะปฏิสนธินี่
อืม
ไปเกิดในปฐมฌานภูมิใช่ไหม จะทำหน้าที่นี้ เออ รักษาภพ จะตายก็ต้องจุติ
จุติใช่
<laughs> จากภพนั้น
เคลื่อนจากภพ
นั้นจิตเหล่านี้เป็นวิบากจิต นะเป็นวิบากจิตว่าโดยบุคคลก็เป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าอย่างเงี้ยเนาะว่าโดยบุคคลนะแต่นี่ว่าโดยสภาพธรรม นะคะต่อไปอรูป
รูป
อรูปกุศลอรูปกุศลสี่
เป็นชวนะ
อรูปวิบากสี่ อรูปกิริยาสี่
สี่
ชวนะมีกุศลกับกิริยานะฮะ
เป็นชวนะใช่
อ่าเสพอารมณ์นั้น ส่วนวิบากนี่ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์
ทิ ภวังจุติ
จุติทำที่สามอย่าง
ไอ้สีสว่าง
นะ
อาจารย์ทำไมไม่มีตัว ตัว ตัวหนึ่งที่เป็น
เงียบหมดเลย
จะตาย
ตถา
นะ เดี๋ยวนะคะดูนะคะว่า ทำหน้าที่สามอย่าง
เนี่ย
ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
แบ่งครึ่งของจิตนะ
ครับ
ตั้งแต่อกุศลลงมาถึงมหากิริยา
มาก่อน
มีตถาใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าโดยจิตมีตถานะเป็นกามจิตเกิดอยู่ในกามภูมิส่วนมาก
มี
จึงมีตถานะแต่ถ้าพอ ลงมาอย่างนี้นะ
ผม
ได้ฌานเป็นพรหมนะ เป็นพรหม
อ๋อถึง
ไม่รู้จักทาง
เป็นพรหมนี่ขึ้นไปอยู่บนปฐมฌานภูมิสาม
ในวัดพนม
ทุติยฌานภูมิสามก็ว่าไปไม่มีตถาแล้วตถาเป็นเชื้อชาติกาม ตถาเป็นเชื้อชาติกามเกิดอยู่ในกามภูมิเป็นส่วนมาก
อืม
นะ นะคะ ต่อไปโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบ แปดหรือสี่สิบ ทำหน้าที่อย่างเดียวเอง
นะ
ชวนะ
เสพ
ชวนะ
นะชวนะ เสพอารมณ์ เสพด้วยความเป็น
เที่ยว
นิพพาน
อีถุงทองนี่มันโง่
เสพ นะเรียกว่าตอนนั้นมีอารมณ์เป็นนิพพานอย่างเดียวเลย
ก่อน
ท่านนะเพราะว่าเป็นพระอริยบุคคลนี่นะ เออเสพอารมณ์ในความเป็นนิพพาน
พวกนี้เป็นนิพพานลมหมดใช่ไหม
มีอะมีนิพพานเป็นอารมณ์
เป็นอารมณ์
โลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบมีนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ อ่ะอันนี้พอจะ เห็นภาพเนาะเห็นภาพแล้ว นะเป็นการทบและทวน
เริ่มเริ่มจาก
นะเป็นการทบและทวนนะฮะ
ทบ และทวน
อ่ะ
ทบทวน
หลังจากนั้นเราก็ต้องเข้ามาสู่เรื่องของฐานแล้วสิงานนี้
อ่าน
นะ
อืม